อันนี้นะครับก็หน้าศาลของสามก๊กนะครับ ก็จะมีสี่ตัวข้างบนนะครับรูหยีเต๋อสุยนะครับ ก็บอกว่าคุณอุปการของเล่าปี่เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไม่มีจูเกอเหลียงขงเบ้งเลยนะครับ ก็เหมือนกับปลาครับ ปลาอยู่ได้โดยที่ไม่มีน้ำไม่ได้ครับ ประมาณอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เราก็อยู่ที่รูปปั้นของเล่าปี่นะครับ ก็เล่าปี่ก็เป็นจักรพรรดิของฉู่นะครับ ก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของการซื้อใจคนนะครับ ก็ ทางฝั่งนี้คือหลิวเฉินครับหลิวเฉินนี่เป็นหลานของเล่าปี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็มีรูปอยู่แต่ว่าทำไมถึงไม่มีหลิวชั่นหรือว่าเล่าเซียนเห็นไหมครับ ตรงนี้จริงๆเขาเว้นไว้ให้เล่าเซียนนะครับ แต่กลับไม่มีกลับมีแค่เล่าปี่กับหลิวเฉินครับ เพราะว่า หลิวเฉินหลานของเล่าปี่เนี่ยครับ จากที่เล่าเซียนเนี่ยยอมจำนนให้กับวุยก๊กนะครับ หลิวเฉินเนี่ยไม่ยอมครับฆ่าตัวตายในครอบครัวครับ เพื่อรักษาเกียรติยศของฉู่เอาไว้ครับ ก็ถึงมีอยู่แค่รูปของเล่าปี่และก็ของหลิวเฉินครับ นี้เราก็อยู่หน้ารูปปั้นของจางเฟยนะครับ หรือว่าเตียวหุยนะครับ เห็นไหมครับว่าในรูปปั้นเนี่ยนะครับเขาจะทำให้เป็นสีดำนะครับ อันนี้มันมาจากอุปกรณ์โอเปร่าก็คือเป็นพวกงิ้วนะครับ ชอบทำให้คนที่มีพวกความยุติธรรม หรือว่ามีพลังอำนาจเนี่ยมีหน้าดำนะครับ แต่จริงๆว่ากันว่าเตียวหุยนี่เป็นคนที่หน้าตาดีมากนะครับ แล้วก็ฉลาดมาก ลูกสาวของเตียวหุยสองคนเนี่ยแต่งงานอยู่กับเล่าเซียนนะครับ แล้วก็เป็น queen ของฉู่เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เตียวหุยก็ยังมีลูกชายอีกคนหนึ่งครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ ในรูปเนี่ยครับไม่มีหนวดนะครับ ตายตอนอายุยังไม่ถึง 20 นะครับ เป็นขุนพลนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ก็ตายในอีกสงครามที่เป็นรุ่นลูกของจูเกอเหลียงครับ ลูกของเตียวหุยกับลูกของจูเกอเหลียงก็ร่วมรบด้วยกันครับ อันนี้ก็ใหม่ยุคหนึ่งครับ อันนี้ก็รูปปั้นของบังทองนะครับ บังทองก็เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่สำคัญนะครับของฉู่นะครับ ว่ากันว่าถ้าเกิดว่ามีจูเกอเหลียงแล้วก็มีบังทองเนี่ยก็สามารถที่จะครอบครองจงหยวนได้เลยนะครับ เพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆแล้วบังทองเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับตัวจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าหล่อมากนะครับ เหมือนกับเตียวหุยเหมือนกันครับที่เมื่อกี้พูดว่าจริงๆแล้วเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีนะครับ อีกคนหนึ่ง same as ม้าเฉียว too right ก็เป็นคนที่แบบ good looking มากๆนะครับไอ้ส่วนที่บอกว่า character หน้าตาน่ากลัวหน้าดำหน้าอะไรเนี่ยมาจากไอ้ฉบับของหลอควันจงนะครับมาจากเขาเรียกว่าเป็นนิยายสามก๊กที่เขียนขึ้นนะครับ แต่ในประวัติศาสตร์เนี่ยบังทองนะครับ จางเฟยเตียวหุยนะครับแล้วก็ม้าเฉียวเนี่ยหน้าตาดีมากม้าเฉียวเนี่ยเขาบอกว่าผิวนี่เรียบเหมือนกับเหมือนไหมเลยนะครับ รูปปั้นของม้าเฉียวนะครับก็เป็นขุนพลอีกคนหนึ่งนะครับที่ดังมากของฉู่นะครับ ก็ม้าเฉียวเคยจะเกือบอีกนิดเดียวแล้วครับจะฆ่าโจโฉได้ครับม้าเฉียวนี่ก็เป็นขุนพลของพวกชนเผ่าครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าพยัคฆ์ที่เก่งมากครับนี่ก็เป็นวัดของจูเกเหลียงนะครับนี่ก็คือขงเบ้งนั่นเองนะครับเขาบอกว่าขงเบ้งนี่เป็นยอดของกุนซือไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบยกกำลังรบกันให้เลือดนองท้องท่วมกันนะครับขงเบ้งพยายามมาใช้กลยุทธ์ของการโจมตีจิตใจนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นยอดกุนซืออันดับหนึ่งครับของโลกก็ว่าได้ครับรูปปั้นของกวนอูในวัดกวนอูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าไม่ได้ใส่ชุดนักรบนะครับ แต่ว่า ใส่ชุดเป็นจักรพรรดินะครับ เพราะว่าคุณอุปการเนี่ยเทียบเคียงกับจักรพรรดินะครับ ในเมืองจีนเนี่ยเขาจะนับถืออยู่2คนนะครับก็คือหนึ่งก็คือขงจื้อนะครับ กับอันที่2ก็คือของกวนอูนะครับ
到了宋朝吧，还是什么时候
กวนอูเนี่ยเราไม่รู้นะครับจริงๆเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งเงินทองเลยนะครับ
开始尊关羽？宋朝的时候，赵匡胤的时候
ส่วนใหญ่เราจะไปมองว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามของพวกมาเฟียนะครับจริงๆไม่ใช่เป็นเทพเจ้าแห่งเงินทองนะครับ
开始尊关羽，以前是没有这种概念的。
ก็ถือว่าเป็น
其实关羽、张飞都是个人，
ตัวที่คนที่ popular อีกคนหนึ่งครับ
他们都是。
อันนี้ก็เป็นรูปปั้นของเจ้าหยุนนะครับ หรือว่าจูล่งนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่ารูปของจูล่งเนี่ยดูแก่เลยนะครับ รูปปั้นก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าจูล่งเนี่ยตายตอนที่จูล่งแบบกว่าเขาจะตายครับเขาอายุมากแล้วเห็นไหมครับนะครับ ก็จูล่งคือตัวเอกของสามก๊กครับ อย่างเกม Dynasty Warrior ก็จะเอาจูล่งเป็นตัวหลักนะครับ แมวผมก็ชื่อจูล่งเช่นเดียวกันครับ นี่ก็เรากำลังจะไปดูหลุมศพเล่าปี่แล้วครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหลุมศพของเล่าปี่แล้วนะครับ ก็เล่าปี่ก็ได้ ฝังร่างอยู่ที่นี่นะครับ นี่นะครับ บุคคลที่หนึ่งในบุคคลที่ดังที่สุดในสามก๊กนะครับก็นี่คือ หลุมศพของเล่าปี่ครับ
汉昭烈皇帝之陵。
นี่ก็คือที่เล่าปี่นะครับฝังร่างอยู่นะครับนี่คือหลุมศพของเล่าปี่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ หลุมศพนี้เขาบอกว่ายังไม่เคยโดนรบกวนเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าดีไซน์นี่คือว่าออกแบบโดยจูเกอเหลียงผู้ปราดเปรื่องนะครับ อีกข้อหนึ่งที่เขาให้ข้อสังเกตก็คือว่าเนื่องจากว่าเล่าปี่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่ล่วงเกินใครนะครับฉะนั้นก็คนก็ไม่อยากที่จะล่วงเกินเล่าปี่นะครับ ไม่เหมือนหลุมศพของจักรพรรดิองค์อื่นครับ ก็นี่แหละครับ นอนอยู่ที่นี่ครับครอบครัวเล่าปี่นะครับ นอนกันอยู่ที่นี่หมดครับ